ฮึบฮึบฮึบ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการรอบรู้ไปกับงานสหกรณ์ อี พี ห้า ค่ะ ดิฉันนางสาวตติยาทรงมัจฉา
และดิฉันนางโสภีแก้วน้อยทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการรอบรู้ไปกับงานสหกรณ์
อี พี ห้า ค่ะ รายการของเรานะคะ เป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรี ในรูปแบบของ วี ที อาร์ และวิดีโอค่ะ
สำหรับท่านที่ไม่ชอบอ่านตัวหนังสือนะคะ เรามารับชมผ่าน YouTube ช่องของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรีกันได้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาท่านไปพบกับการจัดโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะ เราไปพบกับที่มาของโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานกันก่อนนะคะ
แผนกลยุทธ์การบริหารทรัพยากรบุคคล กรมส่งเสริมสหกรณ์ ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดกรอบทิศทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ให้สามารถรองรับการปฏิบัติตามภารกิจต่างๆ ตามยุทธศาสตร์และเป้าหมายของกรมส่งเสริมสหกรณ์มิติที่ ห้า เรื่องคุณภาพชีวิตและความสมดุลชีวิตกับการทำงาน ได้กำหนดโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม และเอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีต่อสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลักสี่ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราได้ทราบที่มาของโครงการพอสังเขปไปแล้วนะคะ เราสองคนจะพาท่านไปพบกับสหกรณ์จังหวัดราชบุรีค่ะ เราจะไปพูดคุยกับท่านว่าโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรี มีกิจกรรมที่เสริมสร้างคุณภาพชีวิตบุคลากรอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้นะคะเราสองคนมาสัมภาษณ์สปจเกี่ยวกับโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรี มีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างคะที่เพื่อเป็นการเสริมสร้างชีวิตคนทำงานให้แก่บุคลากร
ครับในในส่วนของการดำเนินกิจกรรมตามโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานของสำนักงานเรานะครับ เราก็จะมีเรื่องของการ ออกกำลังกายนะครับการเต้นแอโรบิกรวมทั้งการ จัดกิจกรรมห้าสอทุกคนก็จะมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้วยกันสองครั้งด้วยกันนะครับสำหรับที่คลินิกหลังจากนั้นเราก็จะมีพิธีทางด้านศาสนานะครับ เป็นการเพิ่มเติม
ค่ะท่านสปจคะทำไมวันที่ทำกิจกรรมเราถึงเลือกเป็นวันศุกร์คะ
สืบเนื่องจากนโยบายท่านอธิบดีวิศิษฐ์ศรีสุวรรณนะครับท่านก็
ค่ะ
เกี่ยวกับแผนงานการส่งเสริมสหกรณ์เข้มแข็งนะครับท่านก็ให้วันจันทร์เราก็จะมีการประชุมนะครับทีมงานการวางแผนทำงานนะครับอังคารพุธพฤหัสเนี่ยเราก็จะไปทำงานในพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนวันศุกร์เนี่ยเราก็จะมานั่งสรุปการทำงานในช่วงที่เราไปทำนะครับแล้วก็นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดการผ่อนคลายในการทำงานนะครับเราก็เลยจัดให้มีกิจกรรมในในวันศุกร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
คำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ โครงการสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน จะสิ้นสุดลงในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสกจจะสานต่อกิจกรรมหรือไม่คะ
คิดว่าใน เรื่องของการสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานนะครับบุคลากรที่ทำงาน ที่เราได้เริ่มทำมาเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยดีครับผมคิดว่าเราต้องสานต่อ ทำกิจกรรมนี้ต่อนะครับ เพื่อให้พวกเราได้มีความสุขความสนุกกับกิจกรรมทำงานแล้วก็การที่เราได้ทำงานด้วยกันก็จะมีความสัมพันธ์นะครับสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีต่อกันนะครับ
ขอบคุณท่านสกจมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาคุยกับเราสองคนวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ หลังจากที่เราได้พูดคุยกับท่านสหกรณ์จังหวัดราชบุรีไปแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เวลาออกกำลังกายกันแล้วนะคะ
ค่ะ เราสองคนนะคะ อยากออกกำลังกายแล้วค่ะ เราจะมอบหน้าที่ผู้ดำเนินรายการภาคสนามให้แก่คุณพิทยาแสงดีต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพิทยาแสงดี เป็นผู้ดำเนินรายการภาคสนามในวันนี้ค่ะ จะพาทุกท่านไปเกาะติดขอบสนามทำกิจกรรมของบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรี ตามมาเลยค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะกำลังดูน้องๆเล่นปิงปองอยู่ค่ะ
ผอคิดว่า โครงการเสริมสร้าง ชีวิตคนทำงาน ดีไหมคะ
โอ้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะเนื่องจากถ้าเราผ่อนคลายจาก เรื่องงานแล้วนะคะก็เป็นการเรียกว่าเป็นการรีแลกซ์เป็นการออกกำลังกายแล้วก็สามารถพัฒนากล้ามเนื้อให้เรานะคะแล้วก็ ที่สำคัญยังสร้างความสามัคคีในองค์กรของเราด้วย
คุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับโครงการเสริมสร้างสมดุลคุณภาพชีวิตคนทำงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรี กิจกรรมดีๆ ที่สร้างคุณภาพที่ดีแก่บุคลากรค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านก่อนนะคะ พบกับรายการรอบรู้ไปกับงานสหกรณ์ อี พี ถัดไปได้ที่ช่องสำนักงานสหกรณ์จังหวัดราชบุรีฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ขอไปออกกำลังกายก่อนนะคะ บ๊ายบาย